จบแล้วก็จะไปไหนหรือจะไปทำอะไรตรงไหนก็ได้
เราอยากให้คนรุ่นใหม่มาสืบทอดในเรื่องของหลายๆสิ่งเนาะอย่างบรรพบุรุษได้สร้างไว้
ถ้าหนูไม่ได้ทำงานที่นี่ชีวิตหนูอาจจะไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพแต่มันอาจจะไม่ใช่ตัวหนูขนาดนั้น ชุมชนของหนูเป็นชุมชนทอผ้าตั้งแต่หนูเกิดมาเลย มีการทอผ้าผ้ายกดอกลายขิดเงี้ยค่ะ
ต่อมา เอ้า ที่ไหนก็มีอีกแล้ว อุ้ย ที่ไหนก็มาโคน มาโคน มีทั่วไปเลย
แกก็ทำมานั่นแหละ แต่งานที่แกทำเงี้ยมันก็อาจจะยังขายไม่ได้ มันใช้เวลานานหน่อย หนูเรียนคณะอุตสาหกรรมสิ่งทอและออกแบบแฟชั่นค่ะ เรียนจบปุ๊บก็รีบกลับมาหมู่บ้านให้ได้เร็วที่สุดค่ะ ชุมชนก็จะเป็นพวกยายๆส่วนใหญ่เป็นคนทำอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็กลัวไม่มีคนสืบทอด กลัวแบบว่าผ้าทอของเราอ่ะมันไม่มีคนทำต่ออย่างเงี้ยค่ะ หนูก็อยากเอาความรู้เกี่ยวกับสิ่งทอมาใช้ที่ชุมชน เราก็เลยเอามาปรับเปลี่ยน พอหนูได้ออกไปเห็นเนี่ยเหมือนไปเปิดโลกกว้างของหนู ปกติบ้านหนูเขาใส่แค่ถุงย่ามกันนะคะ คือเขาไม่ได้สะพายกระเป๋ากันแบบว่ามีซิปมีอะไรเยอะแยะ แม่ๆเขาก็สะพายถุงย่าม คนนั้นก็ถุงย่ามเหมือนกัน คนนี้ก็ถุงย่ามเหมือนกัน แตกต่างแค่เอาผ้าอะไรมาทำถุงย่าม แต่พอไปดูในห้าง เอ้า เขามีเมามันไม่ใช่ถุงย่ามแบบบ้านเรานี่นา มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมบางอันก็เป็นทรงกลมก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขามีฝีมืออะค่ะ แต่เขาไม่ไม่รู้ว่าจะเอางานฝีมือเขาไปขายที่ไหน แต่มันก็จะเป็นแบบลายเดิมๆ เช่น ปักดอกจันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เป็นผ้าพื้นถมเต็มทั้งผืน โดยแม่แม่เขาก็จะใส่สีที่แกเคยเห็นในชีวิตประจำวันเนาะ เป็นแม่สี สีเขียว สีแดง สีน้ำเงิน สีเหลือง แค่นั้น แกก็จะจำกัดสีแกอยู่แค่นั้น
คนเฮามันคนละจิตละใจอ่ะ แล้วแต่ใจเขา แล้วแต่เขาจะออกดีไซน์ แล้วแต่ใจเขา
ก็จะมีพวกงานปักเงี้ยค่ะ หนูแบบว่าดีไซน์เป็นกระเป๋าแบบใหม่ๆ เราก็หารูปแล้วก็ปริ้นเอามาให้แม่เขาดูว่าอ๋ออย่างเงี้ยนะมันมีอย่างนี้มีอวกาศนะแม่เคยเห็นไหมดาวเสาร์มันจะเป็นอย่างนี้นะพระอาทิตย์มันจะลวดลายเป็นอย่างนี้นะเอามาให้เขาปัก เพราะว่าบางทีเขาอาจจะไม่เคยเห็นเขาเลยจินตนาการไม่ออกค่ะ
ออกแบบมา ว้ายมันอยากอย่างจะอันมันจะได้ขายกะ
คราวนี้การผสมสีมันก็ยากคราวนี้เราต้องคุยกับนางมันจะมาเป็นทูโทนสีเจ็บจี๊ดจ๊าดเลยนะไอเราก็โอ้ยแต่มันคือยังไงวะเนี่ยอะไรอย่างนี้ไง
ส่วนใหญ่เราก็จะเอาตัวอย่างไปให้เขาดูค่ะว่าแม่ถ้าชิ้นนี้นะถ้าปักได้ประมาณเนี้ยถมให้แน่นแบบเนี้ยแม่ใส่สีเยอะๆสีสันสดใสแบบเนี้ยแม่ก็จะได้ราคาแบบสูงขึ้นนะแล้วแม่แกก็จะมีกำลังใจในการปักอย่างเงี้ยค่ะ งานปักของที่นี่มันไม่เหมือนที่อื่นคืองานปักของที่ชุมชนหนูคือจะปักแน่นแบบถมทุกอนูเหมือนเราสร้างสร้างผ้าชิ้นใหม่ขึ้นมาครับ
จากที่ว่าผ้าหมักโคลนมันก็สีพื้นมันก็ดำมั่งน้ำเงินมั่งอะไรพวกเนี้ยพอมาเจอสีนางมันก็ทำผ้าเราเด่นเป็นสีที่สวยที่สดนางก็มาจุดประกาย
ของที่เหลือทิ้งจากการเย็บผ้าเหลือใช้จากการทอผ้าเอามาสร้างสรรค์ใหม่ให้เป็นพวงกุญแจ เป็นตุ้งติ้งตกแต่งเงี้ยค่ะเอามาตกแต่งกระเป๋าทำให้กระเป๋ามันดูเก๋ไปแล้วมันยังเก๋เข้าไปอีกอะค่ะ
โอ้ยตายแล้วเอามาห้อยใครจะดูของน้องเนี่ย คนรุ่นเก่าดูแล้วเฮ้ย ใส่ไปไหนหมาอย่าเห่ามันก็นะนะ โอ้ยหน่วยตั้งสามสี่พันน่ะใครจะรับตาซื้อ
พอเราทำผลงานที่มันแปลกแตกต่างอะค่ะแล้วก็เอามาห้อยขายอย่างเงี้ยค่ะแล้วชาวต่างชาติเห็นเขาชอบเขาก็เอาไปขายต่อจะมาสั่งกับเราเรื่อยๆส่วนใหญ่จะเป็นประเทศจีนค่ะ สำหรับหนูการตลาดสมัยใหม่คือเราก็จะมีขายของออนไลน์บ้างไลฟ์สดบ้างอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะตอนนี้เราก็เจอกันที่เดิมอีกแล้วนะคะกับเพจผ้าลายขิดหมักโคลนบ้านนาต้นจั่นนะคะ
ผลิตออกมาก็วัดจากความต้องการของกลุ่มลูกค้านะคะ กลุ่มลูกค้าก็ค่อนข้างให้ความสนใจนะคะ ว่าโอ้มันผิดแผกไปจากเดิม จากเดิมที่เห็นมีไม่กี่ลวดลาย แต่ณปัจจุบันก็คือมันเกิดการผสมผสานที่ลงตัวนะคะ ระหว่างภูมิปัญญาเดิมกับ คนรุ่นใหม่
ทุกชิ้นทุกงานเนาะที่ว่ารังสรรค์ออกไปแต่ละชิ้นน่ะยิ่งเห็นลูกค้าพึงพอใจแล้วก็ซื้องานเราไปน่ะมันเป็นอะไรที่ภูมิใจแล้วก็อยากจะพัฒนาฝีมือของเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อยากให้แบบว่าซอฟต์พาวเวอร์เลยว่าคิดถึงงานปักคิดถึงสุโขทัยอย่างเงี้ย
มันก็แฮปปี้กันตึงหมด คนปักกับปักอยู่ฮั่นเนาะวันหมดวันหมดคืน คนแปรกับแปรอยู่ฮั่นเนาะ คนขายก็ขายไป ทุกคนมันมีรายได้มันก็ดีใจแหละมีสตังค์
คือเขาวางรากฐานมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว เราเป็นแค่เจนสามที่เข้ามาช่วยเข้ามาร่วมเฉยๆค่ะก็มันมีผลมากที่ทำให้หนูกลับมาอยู่ในชุมชนค่ะ เหมือนเขาปูทางมาให้เราดีแล้ว
แต่เขาก็คิดของเขาเองว่าเขามีต้นทุน คือปู่ย่าตายายบรรพบุรุษเขาสั่งสมไว้ให้ เขาก็ไม่ไป เขาเรียนจบแล้วเขาก็กลับมาบ้าน กลับมาบ้านมาช่วยชุมชน หลายๆด้าน หลายๆอย่าง
ถ้าเกิดไม่ได้มาทำงานที่หมู่บ้านนี้ก็น่าจะเสียดายความรู้มากๆเลย เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้เอามาทำที่เนี่ย ที่นี่ก็อาจจะไม่มีคนสืบทอด